ทนต่อความร้อน ทนต่อสารเคมี อยู่ในที่แช่แข็งได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ ในน้ำ ในอาหาร
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ จากกรณีการเสียชีวิตของตลกชื่อดังนะคะ คุณโรเบิร์ตสายควันนะคะ ที่ป่วยด้วยวัณโรคปอด พยาบาลแม่จ๋าก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณโรเบิร์ตด้วยนะคะ วันนี้นะคะแม่จ๋าจึงนำความรู้เกี่ยวกับวัณโรคปอดนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าวัณโรคปอดนั้นเกิดจากอะไร อาการเป็นอย่างไร วิธีการรักษาเป็นอย่างไรนะคะ ที่สำคัญคือวัณโรคปอดนั้นติดต่อกันได้อย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปฟังกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนแชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ แบ่งปันข้อมูลดีๆให้เพื่อนคนอื่นของเราได้ทราบด้วยนะคะ การให้เท่ากับได้รับค่ะ ถ้าแชร์กันแล้วเราก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะวัณโรคปอดของประเทศไทยเนี่ยสามารถควบคุมได้ดีค่ะ ปริมาณและจำนวนของผู้ป่วยวัณโรคเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะคะ แต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมาค่ะ เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ วัณโรคปอดกลับมาระบาดอีกครั้งในประเทศของเราและทั่วโลกนะคะ เนื่องจากมีการเกิดของโรคเอดส์เกิดขึ้นค่ะ ผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะ ส่วนใหญ่มักจะติดเชื้อวัณโรคปอดค่ะ ซึ่งเป็นโรคแทรกซ้อนของผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะ จึงทำให้วัณโรคนั้นกลับมาระบาดอีก วัณโรคปอดนะคะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Tubercle bacilli นะคะ ซึ่งเชื้อนี้นะคะ นอกจากจะทำให้เกิดวัณโรคที่ปอดแล้ว ยังทำให้เกิดวัณโรคที่อวัยวะอื่นๆอีกด้วยนะคะ เช่น วัณโรคต่อมน้ำเหลือง วัณโรคกระดูก วัณโรคลำไส้ และวัณโรคผิวหนังนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ร้อยละแปดสิบ มักจะเป็นวัณโรคที่ปอดค่ะ และเชื้อวัณโรคนี้นะคะ ก็มีความทนทานค่อนข้างสูงค่ะ อยู่ได้ในทุกๆที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในน้ำ ในอาหาร สามารถอยู่ในที่แช่แข็งได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ ทนต่อความร้อน ทนต่อสารเคมี และอยู่ในที่มืดๆได้เป็นครึ่งปีเลยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เชื้อวัณโรคตัวนี้กลัวนะคะ ก็คือแสงแดดค่ะ แสงแดดจะสามารถฆ่าเชื้อวัณโรคตัวนี้ได้ค่ะ เชื้อวัณโรคนะคะจะอาศัยอยู่ในปอดของคนไข้ค่ะ แล้วก็ออกมาจากร่างกายของคนไข้นะคะ โดยการที่คนไข้นั้นมีอาการไอ จาม บ้วนเสมหะหรือน้ำลายออกมานะคะ เชื้อวัณโรคก็จะฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศค่ะ และเชื้อที่อยู่ในน้ำลายหรือเสมหะ เมื่อน้ำลายและเสมหะนั้นแห้ง เชื้อนั้นก็จะกลายเป็นฝุ่นละอองฟุ้งขึ้นมาในอากาศเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การติดต่อของเชื้อวัณโรคปอดนี้มักจะติดต่อในที่ที่มีคนพลุกพล่าน แออัด อากาศถ่ายเทได้ไม่สะดวก หรือที่ที่อับๆชื้นๆมืดๆนะคะ เช่น ในโรงภาพยนตร์ ศูนย์การค้า โรงพยาบาล ห้องที่อับๆเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเคยสัมผัสกับเชื้อวัณโรคมาแล้วค่ะ แต่การแสดงอาการหรือจะป่วยหรือไม่นั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับสองปัจจัยหลักๆค่ะ ปัจจัยที่หนึ่งนะคะก็คือสภาพร่างกายค่ะสำหรับผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง การได้รับเชื้อวัณโรคเข้าไปก็อาจจะทำให้ไม่มีการแสดงอาการใดๆ ไม่ก่อโรคกับร่างกายค่ะ แต่สำหรับผู้ที่มีร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ เช่นเด็กเล็กๆ ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยโรคพิษสุราเรื้อรัง ผู้ป่วยโรคเอดส์ หรือผู้ที่ได้รับยากดภูมิต่างๆนะคะ ผู้ป่วยต่างๆเหล่านี้นะคะ จะมีสุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว เมื่อได้รับเชื้อวัณโรคเข้าไปป่วยเป็นโรคค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะ ก็คือปริมาณเชื้อที่ได้รับเข้าไปค่ะ ถ้าได้รับเชื้อเข้าไปในปริมาณที่มาก หรือไปอยู่ในที่ที่มีเชื้อปริมาณมาก โอกาสที่จะป่วยเป็นโรคก็มีโอกาสสูงกว่าผู้ที่ได้รับเชื้อน้อยๆนะคะ ในระยะเริ่มต้นส่วนใหญ่แล้วนะคะ อาการจะยังไม่ค่อยแสดงค่ะ ยังไม่ค่อยเห็นอาการที่เด่นชัดเท่าไหร่นะคะ จนเริ่มติดเชื้อแล้วป่วยมากขึ้น มีอาการมากขึ้น ก็จะเริ่มเห็นอาการได้ค่ะ อาการที่หนึ่งก็คืออาการมีไข้เรื้อรังต่ำๆค่ะ อาการของไข้นะคะ ผู้ป่วยมักจะเป็นตอนเย็นๆหรือตอนบ่ายๆค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ติดต่อกันหลายๆวันนะคะ อาการที่สองก็คือมีเหงื่อออกตอนกลางคืนค่ะ อาการที่สามนะคะ มีอาการอ่อนเพลียเป็นประจำค่ะ เบื่ออาหาร ไม่ค่อยอยากรับประทานอาหาร ถึงแม้ว่าจะนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้ว ก็ยังมีอาการอ่อนเพลียอย่างสี่นะคะ เป็นอาการที่เด่นชัดมากๆของวัณโรคนะคะ ก็คืออาการไอเรื้อรังค่ะไอแห้งๆ ไอเรื้อรัง ไอติดต่อกันเป็นเดือนๆเลยนะคะ ไอเนี่ยอาจจะเป็นไอแห้งๆ หรือบางครั้งไอมีเสียงดังโขกๆเลยนะคะ แต่เมื่ออาการมากขึ้นนะคะ หรือโรครุนแรงขึ้น จะมีอาการไอแล้วมีเลือดปนออกมาด้วยนะคะ เนื่องจากตัวโรคนะคะ ลุกลามไปถึงที่หลอดเลือดของปอดค่ะ และห้าค่ะ เมื่ออาการรุนแรงมากขึ้นนะคะ หรือโรคลุกลามมากขึ้น ก็จะมีอาการแทรกซ้อนต่างๆตามมาค่ะ เช่นมีอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบมีฝีในปอด มีน้ำในช่องหุ้มปอด และถ้าหากเชื้อแพร่กระจายสู่อวัยวะอื่นๆ ก็จะมีโอกาสป่วยเป็นโรควัณโรคของอวัยวะอื่นๆด้วย อันดับที่หนึ่งก็คือจากประวัติสัมผัสผู้ที่เป็นวัณโรคหรือไม่ หรือสองอาการต่างๆดังที่กล่าวมานะคะ และสามก็คือการนำเสมหะนะคะ ไปย้อมสีเพื่อตรวจหาเชื้อวัณโรคค่ะซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายค่ะ แล้วก็ได้ผลเร็วนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับการเก็บเสมหะของผู้ป่วยด้วยนะคะ ว่าผู้ป่วยสามารถเก็บเสมหะมาให้ตรวจได้อย่างถูกต้องหรือไม่ ไม่เอาน้ำลายไปส่งตรวจนะคะ ขอให้เป็นเสมหะจริงๆ ก็จะสามารถรู้ผลได้ง่ายขึ้นค่ะ การรักษาวัณโรคปอดก็คือการใช้ยาค่ะ แพทย์ก็จะใช้ยาหลายๆตัวร่วมกันค่ะ ทั้งยากินแล้วก็ยาฉีดนะคะ เช่น ไอโซไนอาไซด์ ไลแฟมพิซีน ไพราซินาไมด์ อีแทมบูทอล แล้วก็สเตปโตไมซินนะคะ ซึ่งระยะเวลาในการใช้ยานะคะ อย่างน้อยที่สุดก็คือ หก เดือนถึง สอง ปีครึ่ง การรักษาด้วยวิธีอื่นๆก็มีค่ะ แต่ก็ค่อนข้างจะใช้น้อยนะคะ เช่นการผ่าตัดค่ะ ซึ่งจะใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีรอยโรคเฉพาะตำแหน่งหรือรับประทานยาแล้วมีผลข้างเคียงสูง การรักษาวัณโรคปอดสามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ ถ้าผู้ป่วยกินยาครบตามที่หมอสั่ง แต่โรคก็สามารถกลับมาเป็นซ้ำได้ค่ะ ถ้าผู้ป่วยไม่ปฏิบัติตัวตามที่แพทย์สั่งหรือกินยาไม่ครบนะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการรักษาวัณโรคปอด ก็คือการรักษาให้หายขาด เพื่อตัดวงจรการกลับมาระบาดอีกครั้งของโรค หนึ่งก็คือการกินยาให้ครบตามที่แพทย์สั่งนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลา หก เดือนถึง สอง ปีครึ่ง แล้วแต่กรณีนะคะ แต่เมื่อผู้ป่วยนะคะ รับประทานยาไปแล้วเนี่ยประมาณ สอง อาทิตย์ อาการก็จะเริ่มดีขึ้นค่ะ ไข้ลดลง กินอาหารได้มากขึ้น สดชื่นขึ้น หายอ่อนเพลีย น้ำหนักเพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้นะคะ ผู้ป่วยบางรายอาจมีความเข้าใจผิด คิดว่าตัวเองนะคะ หายจากโรคแล้ว เพราะสังเกตว่าตัวเองอาการดีขึ้นแล้ว บางรายนะคะ หยุดยาก่อนที่จะครบยาที่หมอสั่งนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่น่าเป็นห่วงมากๆ เพราะถ้าหากหยุดยาแล้วนะคะ แต่อาการของโรคยังไม่หายขาด จะทำให้เกิดการดื้อยาหรือกลับมารักษาได้ยากขึ้นนะคะ แล้วเกิดการแพร่กระจายเชื้อค่ะ สองนะคะ การแยกห้องนอนค่ะ ก่อนที่จะได้รับการรักษาด้วยยานะคะ ผู้ป่วยเนี่ยควรจะแยกห้องนอนจากผู้อื่นค่ะ ไม่ควรใกล้ชิดกับผู้อื่นนะคะ และเมื่อได้รับยาไปแล้วนะคะ ประมาณ สอง อาทิตย์ จึงสามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้ตามปกติค่ะสามนะคะ ขณะที่มีการไอจาม ควรใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกนะคะ การบ้วนเสมหะหรือน้ำลายนะคะ ควรบ้วนลงในภาชนะที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อ เช่นน้ำยาไลโซนนะคะ แล้วจึงเอาไปเททิ้งในชักโครกค่ะ หรือว่าขุดหลุมฝังนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ไม่บ้วนเสมหะเรี่ยราดตามข้างทาง หรือว่านำเสมหะไปทิ้งในถังขยะนะคะ จะทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อค่ะ สี่ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ ควรดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ รับประทานยาให้ครบ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ และเมื่อร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็ควรออกกำลังกายตามความเหมาะสมของร่างกายนะคะ ห้าค่ะ ควรจะอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ห้องนอนควรมีหน้าต่างประตูค่ะ เพื่อเปิดให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ ไม่ควรไปอยู่ในที่ที่อับอับชื้นๆหรือที่มืดๆนะคะ ห้องนอนควรเป็นห้องที่มีแสงแดด แสงสว่างส่องเข้าถึงได้ เพื่อช่วยในการฆ่าเชื้อค่ะ และหกนะคะ อุปกรณ์เครื่องนอนนะคะ เสื้อผ้าควรนำไปตากแดดบ่อยๆค่ะ เพื่อช่วยในการฆ่าเชื้อ และดูแลอย่าให้ห้องนอนที่นอนมีฝุ่นนะคะ เพราะจะกระตุ้นให้ผู้ป่วยเกิดอาการไอ ยิ่งไอมากโอกาสในการแพร่เชื้อก็จะยิ่งมีมากค่ะ และอีกข้อหนึ่งที่จะเสริมนะคะ การดื่มนมวัวนะคะ ควรดื่มนมวัวที่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์แล้ว เพราะในนมวัวจะตรวจพบเชื้อวัณโรคได้ และนมวัวที่ยังไม่ได้ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์หากมีเชื้อวัณโรคอยู่ จะทำให้เกิดการติดเชื้อในทางเดินอาหารได้ หากสงสัยว่าตัวเองติดเชื้อมีอาการดังที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ไม่ควรไปอยู่ในที่ที่ผู้คนหนาแน่นพลุกพล่านที่ที่อับชื้นนะคะหรือหากมีความจำเป็นนะคะ ควรใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงค่ะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เหล้า งดสูบบุหรี่ เพราะหากว่าเรามีเชื้อวัณโรคอยู่ในตัว แล้วเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราทรุดโทรมหรือว่ามีภูมิต้านทานต่ำลงนะคะ ก็จะทำให้เชื้อที่หลบซ่อนอยู่ในร่างกายนะคะกำเริบกลายเป็นวัณโรคได้ การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ โดยการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ เด็กแรกเกิดทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีน บี ซี จี ค่ะ ซึ่งเป็นวัคซีนที่ใช้ในการสร้างภูมิป้องกันเชื้อวัณโรคนะคะ แต่สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ที่สงสัยนะคะว่าตัวเองติดเชื้อมาหรือไม่นะคะ ก็อาจจะไปทำการ test ผิวหนังค่ะ เรียกว่าการทำ tuberculin test นะคะ หากได้ผลลบนะคะ ก็อาจจะฉีดวัคซีน บี ซี จี เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ในผู้ใหญ่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะสัมผัสเชื้อวัณโรคกันมาแล้วทั้งนั้นค่ะ แต่ที่ยังไม่มีอาการป่วยนะคะ เป็นเพราะว่าร่างกายยังแข็งแรงอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีน บี ซี จี ในผู้ใหญ่บางครั้งก็อาจจะไม่มีความจำเป็นค่ะ เพียงแต่ควรจะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ ทุกคนมีโอกาสที่จะสัมผัสกับเชื้อวัณโรคอยู่แล้วตามสถานที่ต่างๆ ถ้าเรายังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เชื้อก็ยังไม่สามารถทำอันตรายต่อร่างกายของเราได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ควรดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายเป็นประจำ งดการดื่มเหล้า งดการสูบบุหรี่นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นของเราได้ทราบด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพ กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยค่ะ ขอให้พวกคุณทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เพียงแต่ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ก็จะสามารถรอดจากการก็ เพียงแต่เพียงแต่ควรจะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ